ปฐมกำเนิดนพเคราะห์เทวดาคุ้มครองดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน ปฐมกำเนิดนพเคราะห์เทวดาคุ้มครองดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน พระราหูเทพเจ้าแห่งความมัวเมาเป็นเทวดาที่รักษาตัวสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนคือท่านที่เกิดในวันพุธเวลา สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีจนถึงเวลาตีห้าห้าสิบเก้านาทีก่อนพระอาทิตย์เบิกอรุณท่านที่เกิดในราศีกุมคือท่านที่เกิดในช่วงประมาณวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสามมีนาคมพระราหูมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีคือมีตำแหน่งที่มั่นคงหรือเป็นขาประจำหรือเป็นเจ้าของบ้านของชาวราศีกุมท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสามมีนาคมก็จะมีลักษณะคล้ายกับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนหรือมีดาวรักษาตัวรักษาตนเป็นดาวดวงเดียวกันหรือเทพองค์เดียวกันทำให้พระราหูหลักเทวกำเนิดนั้นองค์พระศิวะเจ้าหรือพระอิศวรได้นำเอาหัวผีขโมดสิบสองตนหรือสิบสองหัวเอาเฉพาะหัวนะครับมาป่นให้เป็นผงแล้วห่อด้วยผ้าสีดำหรือสีสำริดสีสำริดเนี่ยหมายความว่าให้นึกภาพนะทองแดงบวกเงินบวกทองคำนิดหน่อยแล้วเมื่อหลอมเป็นน้ำทองเมื่อขัดเงาจะเป็นสีพิงโกสักระยะหนึ่งสีจะค่อยๆกลับดำแต่เป็นการดำแบบมันวาวเพราะมีทองคำเป็นตัวประสานเรียกว่าสำริดคือเป็นโลหะมีฤทธิ์เปลี่ยนสีได้ตามการออกซิไดซ์ของอากาศบังเกิดเป็นเทวราชมีใบหน้าคล้ายยักษ์หางคล้ายงูบ้างก็มีกายครึ่งท่อนผิวกายเป็นทองสำริดประดับด้วยอาภรณ์สีสำริดทรงครุฑเป็นพาหนะมีวิมานสีนิลครับรักษาเขาพระสุเมรุราชด้านทิศพายัพเป็นเทพเจ้าแห่งความมัวเมาก็มีคำถามอีกว่าทำไมราหูจึงมีครึ่งตัวครึ่งตนพระราหูเป็นยักษ์ครับเราจึงไม่เรียกว่าเทพพระราหูหรืออาจจะหมายความว่าอย่างนี้ครับราหูเนี่ยก็เป็นยักษ์ยักษ์กับเทวดาก็ต่อสู้กันบนท้องฟ้าเรียกว่าเทวาสุรสงครามคือเทวดาและยักษ์ก็ต่อสู้กันวันหนึ่งก็พักรบครับเพื่อกวนน้ำอมฤตเพราะต่างคนต่างก็ตายหรือหมดอายุโดยการสู้กันโดยมีองค์พระนารายณ์เนี่ยเป็นประธานในการกวนน้ำอมฤตที่เกษียรสมุทรปรากฏว่าในขณะที่กวนน้ำอมฤตที่เกษียรสมุทรนั้นโดยใช้พญานาคพันเขาพระสุเมรุราชกวนที่สะดือทะเลและพระนารายณ์ก็อวตารเป็นเต่าไปอยู่ข้างใต้เขาพระสุเมรุราชหนุนเอาไว้แล้วก็กวนน้ำอมฤตเพื่อน้ำชนิดนี้เนี่ยดื่มกินแล้วก็เป็นอมตะคือไม่ตายจะได้สู้กันแล้วไม่มีใครตายตายแล้วก็ฟื้นปรากฏว่าในขณะที่กวนเนี่ยฝ่ายเทวดาก็ไป ดึงอยู่ทางหางนาคฝ่ายยักษ์ก็ถูกให้ไปอยู่ทางหัวนาคเมื่อเวลาดึงซ้ายดึงขวาพญานาคก็พ่นพิษออกมาครับยักษ์ก็โดนไปเต็มๆครับเพราะอยู่ทางหัวนาคเห็นไหมเทวดาฉลาดทีนี้ฝ่ายของราหูเนี่ยก็เฝ้ามองแล้วตายละว่าอยู่ทางหัวนาคข้าจะโดนพิษพญานาคก็ไปอยู่ทางหางนาคปลอมกายไงปลอมตนไปอยู่กับเทพเพราะฉะนั้นถ้าไปดูที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยจะเห็นมียักษ์ตัวหนึ่งทำหน้าเหลือหลาเหลือหลานะก็คือเป็นราหูเนี่ยนะครับปรากฏว่าอาทิตย์และจันทร์เทพสององค์นี้จำได้ไงว่าเนี่ยเป็นยักษ์ราหูก็ไปฟ้องพระนารายณ์พระนารายณ์ก็เวี้ยงจักรนะครับตัดกลางตัวราหูในขณะนั้นราหูก็กินน้ำอมฤตซึ่งน้ำกินแล้วก็ไม่ตายเนี่ยไปก็ทำให้เหลือครึ่งตัวไงก็แปลว่าเป็นอมตะครึ่งตัวไม่ตายเลยมีฤทธิ์ดุจองค์เทพโดยคราวนี้และอีกพระยาครุฑที่ราหูทรงนี่นะครับครุฑชนิดนี้เป็นครุฑสีดำครับไม่ใช่ครุฑสีทองครุฑสีทองเป็นเทพานะขององค์พระนารายณ์ถ้าครุฑสีดำเนี่ยเป็นเทพานะของราหูนี่คือความแตกต่างต้องให้เข้าใจตามนี้เนี่ยแหละครับคือที่มาที่ไปปรัชญาทางโหราศาสตร์กล่าวไว้ชัดเจนครับว่ามัวเมาให้ทายราหูเพราะเป็นเทพเจ้าแห่งความมัวเมาหรือเป็นเทพเจ้าแห่งมายาและประการสำคัญนะครับปรัชญาเนี่ยมาจากนี้ครับโลกของมนุษย์เนี่ยมีเงาของโลกมนุษย์เงาของโลกมนุษย์เนี่ยเราก็เรียกว่าราหูโลกมนุษย์มนุษย์ที่อยู่บนโลกก็จะมีโลภะโทสะโมหะจึงทำให้มาเกิดเป็นกฎแห่งกรรมภายใต้กฎแห่งกรรมเพราะฉะนั้นเมื่อความมอมเมามัวเมาในลาภยศเกียรติสรรเสริญสุขอยากได้อยากใคร่อยากมีอยากเป็นจึงเป็นกิเลสเขาบอกมัวเมาให้ทายราหูนี่แหละครับก็คือเรื่องราวที่อธิบายเพิ่มเติมดังนี้ทิศประจำตัวของราหูหรือทิศประจำของเทพพระองค์นี้หลังจากถูกสถาปนาแล้วก็ทิศพายัพถ้าเราไม่เข้าใจก็ทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับธาตุประจำตัวของพระราหูคือธาตุลมลมก็แปลว่าจะเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไปได้ละสามร้อยหกสิบองศาจะไปที่ไหนก็ได้รวดเร็วว่องไวคุณสมบัตินะครับลักษณะบุคลิกด้านบวกเนี่ยเป็นคนช่างสังเกตครับจับผิดเก่งรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมคนพร้อมทั้งเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมเก่งในการคาดการณ์ประมาณการเห็นไหมครับตอนที่เขากวนน้ำที่เกษียรสมุทรน่ะเทพไอ้ยักษ์มารองค์ตัวอื่นเนี่ยไม่สนใจเลยว่าจะอยู่ทั้งหัวนาคพญานาคพอถูกดึงก็พ่นพิษใส่ตายบ้างเจ็บบ้างแต่ราหูฉลาดไปอยู่หางนาคร่วมกับเทวดาปลอมกายไปครับอย่างนี้เขาเรียกมีเล่ห์เหลี่ยมแล้วพอเขากวนน้ำอมฤตเสร็จก็แอบกินเลยพร้อมกับพวกเทวดาเพราะนั้นหลังจากที่กินน้ำอมฤตเสร็จเนี่ยนะครับเทวดาก็เป็นอมตะพวกยักษ์กินทีหลังยักษ์ยังไม่ทันได้กินเลยครับถูกถีบตกสวรรค์เลยครับถูกฆ่าทิ้งเพราะเทวดามีเล่ห์เหลี่ยมเพราะฉะนั้นราหูเนี่ยเป็นองค์เดียวที่รอดมาได้และเป็นอมตะก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์วิกฤตสามารถแก้ปัญหาได้เก่งเป็นคนที่มีชีวิตที่พัดพรากจากพวกตัวเห็นไหมพัดพรากจากที่จากถิ่นเป็นคนกล้าได้กล้าเสียสามารถทำงานลุกระลับได้เป็นอย่างดีมีปฏิภาณไหวพริบชอบช่วยเหลือใจนักเลงกล้าได้กล้าเสียรักษาผลประโยชน์และอำนาจได้ดีบางคนทำงานด้านการบัญชีและการตรวจสอบบางคนทำงานที่มีลักษณะแบบสีเทาๆนะครับธุรกิจผับเธคบ่อนบาร์อะไรประมาณนั้นแต่ประการสำคัญนะครับลักษณะด้านลบก็มีคือเป็นคนหูเบาบ้ายอหลงอะไรง่ายเชื่อง่ายโมโหร้ายโกรธง่ายหายเร็วครับบ้าอำนาจหงุดหงิดง่ายไม่ค่อยมีเหตุผลเป็นคนชอบอบายมุขทุกชนิดครับแต่บางทีก็อาจจะไม่ค่อยตรงเพราะเหตุว่างี้ครับ คุณสมัครสุนทรเวชเนี่ยลัคนาอยู่ในราศีมังกรเนี่ยนะครับมีดาวประจำตัวคือดาวเสาร์แต่ในพื้นดวงชะตาเนี่ยนะครับเลขแปดเนี่ยคือราหูกุมจุดเกิดพอเลขแปดคือราหูกุมจุดเกิดเนี่ยมันก็ได้รับอิทธิพลของราหูดวงนี้ไงครับไปอยู่กับตัวของคนที่มีลักษณะอย่างนี้คือใครที่อยู่ในราศีไหนก็ตามที่ไม่ใช่ราศีกุมที่ไม่ใช่ท่านที่เกิดวันพุธคืนถ้ามีดาวประจำตัวถ้ามีดาวราหูกุมจุดเกิดอยู่กับลัคนาราศีเกิดไอ้ลัคนาลอลิงเนี่ยเห็นไหมมีเลขแปดอยู่นะก็ถือว่าได้รับอิทธิพลของราหูก็จะเป็นคนจับผิดเก่งช่างสังเกตโมโหง่ายหงุดหงิดแต่เป็นคนรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมคนรู้แล้วไม่เก็บไงครับเนี่ยแหละครับคือลักษณะเห็นได้ชัด เป็นคนนักเล่นมายากลก็ได้ค้าของเถื่อนก็ได้ผับเทคบอนบาร์ได้หมดเลยครับเพราะนั้นพวกราหูเนี่ยชอบการกินอะไรที่แบบสุกๆดิบๆครับเพราะนั้นพวกลาบน้ำตกพร่าเนี่ยโอ้โหนะครับและพวกแบบอาการมันๆแบบไม่มีที่มาที่ไปนะครับที่ไอเพลงอะไรซองงองแซงแงงอะไรเนี่ยนะฮะไอที่เขาร้องร้องกันอยู่นะครับเป็นคนชอบยามราตรีหรือยามกลางค่ำกลางคืนพอมืดเราถือว่าเป็นสว่างแล้วคนที่มีราหูเด่นในดวงชะตาหรือคนที่เกิดพุธกลางคืนเรื่องนี้นะครับชอบเมื่อกี้ครับเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองครับกล้าใดกล้าเสี่ยง ลักษณะของอัญมณีเนี่ยสีนิลการ พระประจำตัวคนเกิดในวันพุธกลางคืนหรือราศีกุมเนี่ยพระปางป่าเลไลครับพระองค์นี้นะครับต้องไปไหว้ที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีครับองค์หลักครับหรืออีกองค์หนึ่งครับอยู่ที่นครปฐมครับในองค์พระปฐมเจดีย์อยู่ในองค์พระเลยครับเข้าไปด้านในเนี่ยมีพระปางป่าเลไลเป็นปรางที่เกี่ยวข้องกับการขจัดปัดเป่าความวุ่นวายคนที่เกิดวันพุธกลางคืนหรือคนที่มีชีวิตที่วุ่นวายมีความทุกข์ไปไหว้พระปางป่าเลไลเคราะห์ทุกโศกโรคภัยหายไปครับคู่มิตรคู่ธาตุคู่ศัตรูคู่สมพลเนี่ยคู่มิตรของราหูก็คือว่าเป็นพระเสาร์ครับปรัชญาทางโหราศาสตร์กล่าวว่าเสาร์กับราหูเป็นมิตรต่อกันเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนจะเป็นมิตรกับท่านที่เกิดวันเสาร์ท่านเกิดในราศีมังกรจะเกื้อกูลกับคนเกิดวันพุธกลางคืนมากครับคู่ศัตรูเนี่ยคู่ขัดแย้งพุธอันธพาลวิวาทราหูแปลว่าพุธกลางวันกับพุธกลางคืนไม่ค่อยถูกกันนะครับคุยกันไม่รู้เรื่องทำการงานร่วมกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่คู่ธาตุนะครับเป็นคู่ที่เข้ากันได้ดีปรัชญากล่าวไว้ว่าอังคารกับราหูเป็นคู่ธาตุลมก็แปลว่าถ้าอังคารกับราหูมาเจอกันโอ้โหจะเกื้อกูลรู้สึกดีเหมือนกับเจอหน้ากันมานานปีไม่รู้ว่าได้รู้จักกันมาแต่คราไหนคู่สมพลคือส่งเสริมต่อกันก็แปลว่าดาวแต่ละดวงจะมีกำลังราหูนี่กำลังสิบสองครับดาวอะไรก็ตามทีไปคู่กับดาวอีกดวงหนึ่งแล้วรวมกันได้กำลังยี่สิบเจ็ดถือว่าเป็นหมวดดาวสูงสุดบนท้องฟ้าในตามหลักโหราศาสตร์จะมีดาวบนท้องฟ้าเป็นย่อยๆในยี่สิบเจ็ดหมวดดาวก็กำลังสูงสุดเพราะนั้นต้องคู่กับพระจันทร์ครับราหูกับจันทร์เนี่ยรวมกันได้ยี่สิบเจ็ดเพราะราหูมีกำลังสิบสองเกิดจากหัวผีขโมดสิบสองพระจันทร์เนี่ยเกิดจากนางฟ้าเนี่ยสิบห้าองค์เพราะนั้นรวมกันได้ยี่สิบเจ็ดครับเอาละครับการบูชาเทพราหูเนี่ยนะใครก็ตามทีที่มีเกิดในวันพุธกลางคืนเกิดในราศีกุมหรือมีราหูกุมลัคนาราศีเกิดกาได้กาเสียเป็นคนอโกรธง่ายหายเร็วงี้นะครับบูชาราหูก็จะดีครับจะทำเมื่อท่านมีบูชาเทพพระราหูรำลึกนึกถึงพระราหูก่อนนอนหันหน้าไปทางทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับอุทิศบุญที่สร้างถวายแด่เทพพระราหูรวมถึงหาพระปางป่าเลไลนะครับพระที่นั่งจะเป็นปางที่พระเจ้านั่งแล้วก็มีช้างและลิงอยู่ซ้ายขวานั่นแหละครับพระปางป่าเลไลมาบูชาไว้ประจำบ้านนะครับก็จะเป็นมหามงคลหรือมีเหรียญเทวดาประจำวันเกิดคือเหรียญเทวดาพระราหูเนี่ยก็จะเป็นมหามงคลอำนวยอวยผลให้มีความเจริญรุ่งเรืองในลาภยศเกียรติสรรเสริญสุขทุกประการ ยามมีเคราะห์มีภัยเทพองค์นี้ก็จะช่วยขจัดปัดเป่าและแปลกครับบูชาเทพองค์นี้ได้ผลอย่างรวดเร็วครับคืออาจจะตั้งโต๊ะบวงสรวงแต่อย่าลืมบูชาด้วยบุญด้วยแปลกนะครับเทพองค์อื่นเนี่ยท่านเป็นเทพผู้ดีเวลาเทพผู้ดีเนี่ยเรานึกภาพนะครับเราบูชาเทพพระจันทร์อ่ะท่านก็ค่อยๆเยื้องระยาดมานั่งว่ายังไงหรือว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้นะแล้วก็ไต่ตรองแต่เทพพระราหูอ้าวว่าไงเออเรื่องนี้เหรอโอ้เรื่องนี้ต้องช่วยเลยเนี่ยคือจะแบบเทพพระราหูก็ใจนักเลงนักเลงเนี่ยจะเร็วจะเร็วเพราะนั้นคนก็จึงชอบบูชาพระราหูเห็นไหมเวลาเราจะฟังข่าววิธีกรรมต่างๆเขาจะบูชาพระราหูเป็นหลักเพราะอะไรเพราะบางทีบูชาเทพทุกองค์อ่ะแต่เทพทุกองค์กว่าจะเยื้องระยาดเรื่องเยอะครับเป็นเรื่องนะเห็นไหมผมว่าเทพยังได้เลยเพราะผมรู้ท่านท่านเรื่องเยอะอย่างเทพอาทิตย์เนี่ยยศศักดิ์อัครฐานอาทิตย์ท่านเป็นคนรักหยิ่งรักตัวรักษาตัวรักษาตนไว้องค์พระราหูนี่ผงผางเอ้ยมันเดือดร้อนเหรอเออช่วยมันหน่อยสิอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเวลามีพิธีเนี่ยบูชานพเคราะห์คนเขาจะบอกพิธีบูชาพระราหูจริงไหมครับบูชาเทพทั้งเก้าองค์นั่นแหละครับก็หาทางโอกาสที่จะบูชาตามที่ได้ว่าอย่าลืมนะครับเราระลึกนึกถึงท่านท่านก็นึกถึงเราทำบุญทุกครั้งอุทิศบุญให้ท่านก่อนนอนนึกถึงท่านรับรองคนบูชาราหูเนี่ยรวยทุกคนแต่ต้องทำมาหากินนะครับบ้างก็ถูกลอตเตอรี่บ้างก็ทำการค้าประสบความสำเร็จหรือเหรียญนี้นี่ดูให้ดีเหรียญนี้เอาไปแขวนประจำตัวใส่พานตั้งหัวนอนอธิษฐานทีนี้ครับพระคาถาดุสวดบูชาก็มีอยู่ว่าอิติปิโสภควาพระราหูจะมัสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณังสัพพทุขังสัพพพยังสัพพโรคังวิราชเยสัพพลาพังพวันตุเมเอาละครับลำดับต่อไปนี้เป็นภาพพิธีมังคลาเทวาภิเษกเทพราหูครับเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนท่านที่เกิดในราศีกุมหรือท่านที่มีลักษณะกล้าได้กล้าเสียผงผางหรือท่านที่ทำการค้าการขายแล้วไม่เจริญรุ่งเรืองชีวิตไม่เจริญก้าวหน้าพนมมือได้เลยนะครับเดี๋ยวพระคุณเจ้าจะอ่านองค์การบทสวดบทขัดแล้วสวดคาถาบูชาพระราหูเป็นลำดับต่อไปให้ท่านน้อมใจเหมือนยกวัดมาไว้ที่บ้านครับนี่คือพิธีมหามังคลาภิเษกเหรียญเทวดานพเคราะห์ในช่วงของเทวดาพระราหูที่วัดไตรมิตรและยังมีพิธีศักดิ์สิทธิ์อีกหลายที่หลายแห่งให้ท่านได้ร่วมอนุโมทนาเป็นลำดับเชิญครับ
ต่อไปก็จะได้บูชา พระราหูสเทวาด้วยดอกไม้ธูปเทียนสีดำอย่างละสิบสองซึ่งสถิตอยู่ทางทิศพายัพแห่งภูเขาพระสุเมรุ ชัยยะชัยยะอิติปิโสภควาคุณแม่ประนอมอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศอาจารย์พัฒนาพร้อมด้วยญาติมิตรทั้งหลายจะขอไหว้พระอีศวรผู้เป็นเจ้าซึ่งเสด็จลงมาชุบราหูเทวาด้วยหัวผีขโมดสิบสองหัวจึงบังเกิดขึ้นเป็นองค์พระราหูผู้มีฤทธิ์ขี่ยักษ์ทองท่องเที่ยวไปทั่วทิศา และท่านจึงเสด็จมายังเมืองอุตรกุรุทวีปอมรโกยานทวีปปุพะเทหาทวีปและชมพูทวีปแล้วท่านจึงเสด็จมาพิทักษ์รักษาเหรียญพระราหูสเทวาพระสยามเทวาธิราช เพื่อพิทักษ์รักษาคุ้มครองชาติไทยพระพุทธศาสนาองค์พระมหากษัตริย์และพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้สิบสองปีเวียนรอบราศี เมษพฤษภาเมถุนกรกฎสิงห์การโดนพิจิตธนูมังกรกุมมีนต้องลักต้องจันทร์ประเคราะห์ตัวนอกต้องประเคราะห์ตัวในต้องประเคราะห์ตัวใดๆขอให้คุ้มโทษคุ้มภัยคุ้มเสนียดจันไรก็มีชัยยมงคลคุ้มโทษโทสา ปารมีคุณสัมปันโน อิติปิโสภควาภควาภควาอรหังอรหังชัยยะชัยยะสัมมาขมาชัยยะชัย ยะอสุรินทราหูข้าแต่อสุรินทราหูผู้เรืองอำนาจสีกายประหลาดดำโรทองสำริดอาภรณ์พื้นทองไปจิตสุขสะอาดขี่สุบรรณราชเที่ยวเวียนรอบขอบเขตจักรวาลอยู่สถานทิศพายัพลงโลกธาตุขอเชิญอสุรินทราชรับวรามิตรธูปเทียนดอกไม้วิจิตแต่งตาการของข้าวหวานครบถ้วนล้วนแต่อร่อยรสซึ่งคุณแม่ประนอมอาจารย์เลขานิเทศอาจารย์พัฒนาพร้อมด้วยคณะญาติมิตรทั้งหลายปรากฏนามแต่งสังเวยพระเสวยเสร็จสำราญแล้วขอเชิญพระแก้วแก่นทวีปรีบเข้าพิทักษ์รักษา เลงพินาศโลกภัยอุบาทยายายีผู้ผีปีศาจและดาวลาย อย่าลบกวนก็ให้ชาติไทยพระพุทธศาสนาองค์พระมหากษัตริย์และพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกหมู่เราประสบแต่ล้วนสิริมงคลเจริญผลด้วยโชคลาภอาบอิ่มใจปรารถนา สิ่งใดก็ให้ได้สำเร็จผิดผลดังเจตจำนงเจริญเกียรติยิ่งยงอายุยืนขอให้สดชื่นดังสัตตะบงกฎแก้วลอยอยู่รังชราแพ้วพองน้ำกะเสมโสติเตือน
อปสเนหินาทัสสะสาสเนสาตุสัมมเต อมโนเสหิจันเตหิสทากิปิสกา ลิภิ ปริสานันจตาสานมหิงสายจกุติยา ยันเตเสติมหาวีโร ปริตันตามพนามเห
สนมาตุจากุมันตาสสิริมโตจิเกตปินามาตุสัพพพุทธานุกัมปิโนเวสพุทธ ตุนังอันตกาตตปาติโนนมาตุกกุสันตาตมาลเสนาปมาติ โกนากมนาตนมาตุพรหมนาตอุเสมโต กาสปัสนมาตุวิปโมตาตสาปฏิอังคีรตาตนมาตุสากยโปตาสติเลมโตโยอิมังนามมเตส พระโสกาปโนตนังเยจาปิเนปุตาโลเกยตาภูตังวิปัสสิสงเตจนังอภิตุน ตาเวตสารตาหิตังเนวมโนตานังยังนมาตานิโกตมังเวจาจลนตามบานังมหันเวนสารตังนะโมเมสาปพุทธานังโอปัน มเหตินางดานังกโลมหาเวโลเมตังกโลมังยโสจลนังกโลโลกหิโตทีปังกโลจุตินโลกน ชนะปาโมโกมังกโลปุริตาสโพจุมโนสุมโนทีโลเลวโตลติวัตโนโส คุณสัมปันโนอโนมตาเสจโนตโมปตุโมโลกปัจ นาลโตวลจาลเตปตุโมตโลจาตสาโลสุเมโตงาปฏิโภค สุจาโตจาปโลกาโกปิยตาเจนลาจโปงาตตาเจกาลุนิกธรรมตาเจนโมนุโตเจตาโตงตโมโลกเตโตจวัตตังวโลโปโตจวรโตพุทโธวิปัสจาโนปโมติเกตาปหิโตสาตาเวทโพสุกตายโกกกุ สัตวาโหโกนาคมโนลนันยโหกาสโปจิเลสัมมาโนโคตโมจาก กโวเอเตจันเยจะสัมพุทธังเนกสตโกตโยสาเพโพตังอัตมสมา พุทธามเหติกาสาเปตตะปโลเปตาเวสาลาเจอุปากตาสาเป ปฏิจานันติหาสพันดานโมตมังสิงนา นทานเนเตปริตานสุริตารตาพระมจากัง ดิโลเกงาปฏิวัติยังอุเปตาโพตตาเมยิงอาตาลตอินายกาตวาติงตลัก เปตาสิตยานุปยัญญนาตลาพยามาปภายโสปภาสาเปตมุนิโกนจลาโพตาสาปัญญโนเอเต ขีนาสวาจินามหาปปามหาเตจามหาปัญมหาปลามหาการุณิกาทีลาสาเปตันสุขาวหาเทปานาตาปเตตาจตานาเลนจปานินางเตปันโนมหาตาตาสลนาใจ ทิโนจเทวกาสโลกาสสาเปเยเตปลายนา หังดิลาสาปานเทวันนามิปุริโตตเมวจตามนาตา ววันนาเมเตตตากเตตยเนงอาสเนตันขมเนจาปิตาปตาจตาสุเกนลักนุโพธาสันติกลาตวังเตหิตวังลากิโตสันโตโม สาปปะเยนะจะสาปโลกวินิโมโตสาปสันปวัติโตสาปเวรมติกันโตเนปุตจตุวังมวเตตังดาเจนะเจเลนะคันนิเมตตาภเลนะจะเตปิโตมอนุลาการนุงาโลกเยนะตุกนะจะปุลาติมาตเมงดิสาภาแกสันติภูตามเหติกาเต เมอนุลาการนุงาโลกเยนะตุแกนะจะตากินาตเมงดิสาแกสันติเทวามเหติกาเตปิโตเมอนุลาการนุงา กเยนะตุแกนะจะปาติมาตเมงดิสา แกสันนินาคามเหติกาเตปิโตเมอนุลา ตุงาโลกเยนะตุเกนะจะโอตลาด ทิสาภาแกสันนิยาคามเหติกาเต เมอนุลาการนุงาโลกเยนะตุเกนะจะปุริมาติตังนตลาโตตักนวิโลนโกปาจิเมนวิโลปาโคกุเวโลโอตลังทิสังจาตาโล มหาราชาโลกปาลายสัต เตปิโตเมอนุลาการดุอาโลกเยนะตุเกนะจะอากาสาตาจะพมาเทวานากามเหติกาเตปิโตเม การนุอาโลกเยนะตุเกนะจะนาติเมตลนางานยัง เมตลนางวลังเอเตนะสาจวาเจนะโวตุเตจยมังคลังนาตลนางานยังนะโมเมตลนางวลังเอเตนะสาจวาเจนะโว จยมังคลังนาติเมตลนางานยังสังโฆเมตลนาง
เอเต
จวาเจนะโหนตุเตชยมังคลังยังเกณฑ์จิรตนังโลเกเวจติเวเวตังบุตุรัตนังบุต
สมัง
นาติตาสมาโสติภวันตุเตยังเกณฑ์จิรตนังโลกเวจติเวเวตังบุตุรัตนังธัมมัสมังนาติตาสมา
โสติ
ภวันตุเตยังเกณฑ์จิรตนังโลเกเวจติเวเวตังบุตุรัตนังสัง
สมัง
นาติตาตมาโสติภวันตุเตสักกัตวาบุตรรัตนังโอตตังโอตมังวลังอิตัง
เทวมนุษย์
สานังโบตเตเจนะโสตินานาสันตุปัตวาสาเพตุกาโวปัสเมนตุเตสัก
ตว
ธรรมรัตนังโอตตังโอตมังวลังบริลาโวปัสมนังธรรมเตเจนะโส
ตินานา
สันตุปัตวาสาเพพยาโวปัสเมนตุเตสักกัตวาสัง
รัตนังโอตตังโอตมังวรัง
อาวุนายังบาวุนายังสังฆเตเจนะโสตินานาสันตุปัตวาสา
เพโรคาโกปัสเมน
ตุเตสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโลโกวินาศตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขิ
ติคา
โยโกภวะอภิวาทนาสิเลสเนจังโวตาปจายโนจตาน มาวาตานิอายุวันโนสุขัง พาลัง
ตลอดจนในลำดับต่อมานั้นมีพิธีกรรมที่วัดสะเกตราชวรมหาวิหารมีสมเด็จพระพุทธาจารย์นั่งปรกอธิษฐานจิตเดียวแล้วก็ยังมีพิธีกรรมในอีกหลายที่เช่นวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนวัดวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุโขทัยวัดแคและวัดป่าธรรมโสพลครับซึ่งเป็นพิธีมังคลาภิเษกเหรียญเทวดานพเคราะห์หรือเหรียญเทวดาประจำตัวครับ ขอให้เทวดารักษาท่าน เป็นการน้อมนำเอาบุญของเทวดาน้อมนำเอาภาพรูปเคารพของเทวดามาให้ท่านระลึกนึกถึงท่านก็ได้ได้เห็นว่า ปวงชนชาวไทยยังไม่ลืมท่านท่านจะคุ้มครองรักษาคุณใครปรารถนาครอบครองเพื่อร่วมทำบุญสร้างหอประวัติศาสตร์โหรติดต่อสถาบันพยากรศาสตร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ถึง หก ครับ